Make it clap.
Mumgame-shop บริการขายบัตรเติมเงินเกมทุกชนิด และ ไอ ดี เกมออนไลน์ ระบบเติมเงิน auto สะดวกรวดเร็วปลอดภัย รวมไปถึงระบบสุ่มรางวัลเยอะที่สุดในประเทศไทย ครบเครื่องเรื่องเกม ต้อง Mumgame-shop
สวัสดีเพื่อนๆชาวก๊วน ฟรี Fire ทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Stop Channel ในเกม Garena Free Fire เกมที่จะถอนเงินจากกระเป๋าเงินคุณได้อย่างง่ายดายมากๆเลยนะครับ <laughs> โอเคครับผม เนื่องจากว่าช่วงนี้เราได้บัตรเปลี่ยนชื่อกันมาแล้วใช่ไหม เพราะว่าเมื่อวานนี้เซิร์ฟมันเน่านะครับผม เน่ามากๆ พูดตรงๆนะโคตรเน่าเลย เออ เขาเลยแจกบัตรถึงสองรอบเลยนะครับผม มีคนดวงดีนะได้ไปถึงสองบัตร เอ้ย หลังจากที่พวกเราเนี่ยมีบัตรเปลี่ยนชื่อกันแล้ว บางทีเราก็คิดไม่ออกใช่ไหมว่าจะเปลี่ยนเป็นอะไรดีว่าเปลี่ยนตาม clan ดีไหมว่าเออเออจะพูดอยู่นะเรื่องนี้ คือหลังจากที่ได้บัตรเปลี่ยนชื่อไปเนี่ยจะมี clan สร้างใหม่ขึ้นเยอะมากนะครับ เพราะว่าตอนนี้มีบัตรแล้วไง
Okay.
สามารถรวมก๊วนกันได้นะครับ เปลี่ยนเป็นชื่อเดียวกันเป็นครูเป็นแก๊งอะไรเงี้ยเจ๋งๆนะครับผม มาเดี๋ยววันนี้ STOP จะแนะนำวิธีการตั้งชื่อแบบเจ๋งๆตามไอดอลหรือว่าหาอักษรพิเศษมาตั้งอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยนะ เหมือนที่คนในเกมเขาชอบใช้กันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าเขาใช้กันยังไงบ้าง ไอเทมเนี่ยทุกคนมีอยู่แล้วใช่ปะผมก็จะไม่ค่อยมากความเท่าไหร่นะครับ วันนี้ด่าเข้าไปเลยนะครับผม เข้าเรื่องเขาเรียก อืมอยู่ไหนวะ นี่ไง ผมได้มาสองบัตรเลยนะครับ เมื่อวานผมมีอันเก่าอยู่หนึ่งอัน ตอนนี้มีอยู่ถึงสามอันเลยนะครับผม
Okay.
ราคา สี่ร้อยห้าสิบ เพชรเลยนะเว้ย ไม่ธรรมดา โอเคครับ กดใช้ไปนะครับ ทีนี้เขาก็จะให้เปลี่ยนชื่อ แล้วพี่จะเปลี่ยนไหม ผมไม่เปลี่ยนนะครับ เพราะว่าชื่อผมนี่เจ๋งอยู่แล้ว อ่ะ โอเคครับเพื่อนๆ เรามาดูกันดีกว่า มาเข้าโหมดแบบจริงจัง สำหรับเพื่อนๆที่ยังคิดไม่ออกนะครับ ว่าจะเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรดี ยกตัวอย่างไอดอลเรามาสักคนนะ เหมือนผมอย่างเงี้ยผมดู หนึ่งสี่หนึ่งสอง นะครับ แล้วตอนนี้ หนึ่งสี่หนึ่งสอง นี่เขาอยู่ พี เอส ป่ะ เออ เดี๋ยวผมจะตั้งตาม หนึ่งสี่หนึ่งสอง นะครับ เดี๋ยวดูวิธีการนะ เดี๋ยวเราต้องพิมพ์ชื่อแคนก่อนนะครับ สมมุติ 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 อ่า พี เอส ใช่ไหม ทีนี้ผมจะบอกวิธีเว้นวรรคนะครับผม ซึ่งผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ เข้าไปก๊อปแล้วเอามาวางเลยง่ายมาก เห็นไหม ตอนนี้เว้นวรรคแล้ว ทำแบบ หนึ่งสี่หนึ่งสอง เว้นอีก หนึ่งอะไรวะ หนึ่งสี่ โอเค เดี๋ยวนะ เว้น หนึ่ง แล้วก็เว้น สอง เออ ประมาณนี้นะครับผม เห็นปะทุกคน มันก็จะเว้นวรรคแบบนี้นะครับ พอเราเว้นวรรคปุ๊บ เราก็กดตกลงในการเปลี่ยนชื่อได้เลยนะครับ อันนี้แบบแรกการเว้นวรรคเนาะ ประมาณนี้ โอเคครับทุกคน เมื่อกี้เนี่ยเราตั้งแบบไอดอลที่เราชอบนะ หรือว่าคนดังๆที่เขาใช้นะครับ อย่าง หนึ่งสี่หนึ่งสอง หรือว่า Ruok อะไรอย่างเงี้ย หรือว่า iMac นะครับ เขาจะชอบตั้งชื่อแล้วเว้นวรรคยาวๆ แล้วก็ใส่อะไรแบบนี้นะครับ เราสามารถทำแบบนั้นได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าใคร มีแนวคิดที่มันแตกต่างไปอยากจะใช้แบบอื่นที่ไม่ได้เว้นวรรคชื่อเนาะก็มีเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้เหมือนเดิมเลยเดี๋ยวผมจะตั้งให้ดูก่อนนะครับ อันนี้เป็นแบบสัญลักษณ์พิเศษ ผมเห็นคนใช้เยอะมากนะครับในเกม ผมจะดึงมาสัญลักษณ์หนึ่งนะครับ เหมือนเดิมลิงก์ใต้คลิป เดี๋ยวทิ้งไว้นะจ๊ะ ผมจะวางเลยเห็นไหมมันจะเป็นสัญลักษณ์พิเศษแบบนี้ ทีนี้เราก็ใส่ชื่อแคนเราเข้าไป อันนี้แคนผมนะ ที่ผมจะใส่นะครับ เราก็ใส่ชื่อตัวเองเข้าไปนะแบบเนี้ย อ่า โอเค แบบนี้ก็ได้อยู่สวยเหมือนกันนะ ประมาณนี้เลยสำหรับอักษรพิเศษ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ชอบ คุณก็เติมเข้าไปอีกได้ จนมัน limit อะว่ามันให้ตั้งกี่ตัวกี่ตัว แต่ผมยังจะไม่เปลี่ยนนะครับ เพราะผมจะใช้ YouTube ไปก่อน โอเคนะทุกคน อยากจะแนะนำประมาณนี้นะครับสำหรับ สอง แบบเลย ตั้งตามไอดอลหรือว่าตั้งตามที่เราชอบ โดยใช้อักษรพิเศษ ไม่ยากเลยครับ แค่ก๊อปแล้วก็วางก๊อปแล้วก็วางง่ายๆนะจ๊ะไปแล้วนะครับสำหรับการตั้งชื่อเท่ๆเจ๋งๆนะครับ
ทุกคน
ตามคนดังหรือว่าตามที่เราชอบ แล้วผมก็แนะนำนะ หัวแคนมือใหม่ทุกคน โอ้โหจังหวะนี้แหละเปลี่ยนกันยกแคนเลยทีเดียวนะครับ คิดให้ดีนะจ๊ะ เพราะว่านานๆมันแจกทีแต่ก็แจกบ่อยเหมือนกันนะครับ การเปลี่ยนชื่อก็เป็นความสุขทางใจอย่างหนึ่งนะครับ หรือบางทีตั้งแล้วเราฮึกเหิมนะครับ ไม่ต้องไปสนใจนะว่าคนอื่นจะมองว่าไง ตั้งให้เราชอบก็เพียงพอแล้วนะครับ เพราะว่า Free Fire เนี่ยทำอะไรก็ได้นะครับผมใน Free Fire คือถ้าเกิดว่าทำแล้วมันดีไม่ไปเดือดร้อนคนอื่นเนี่ยมันก็โอเคป่ะนะครับผม อย่าไปดราม่าเลยว่าตั้งตามคนนู้นคนนี้นะครับผม เราเป็นอะไรก็ได้ที่เราอยากจะเป็นไง มันคือเกมอะเล่นไปเหอะถ้าเราชอบ เฮ้ยดราม่าเยอะว่ะ STOP เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกัน ฝากไว้นะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยหาอักษรพิเศษยังไงว่าอะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้เลยนะก๊อปวางก๊อปวางง่ายๆแค่นั้นแหละ คุณก็แค่คิดว่าคุณชอบไหมแบบนี้ ถ้าชอบก็โอเค ประมาณนี้แหละ โอเค เดี๋ยวไปดีกว่านะพูดเยอะละ ถ้าเกิดว่าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณที่มาดูนะครับผม แล้วก็ขอบคุณที่สนับสนุนช่องเล็กๆของผมให้ได้เติบโตนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าทุกคน บ๊ายบาย